โอ้ เข้าไปถ่ายใกล้ๆได้ไหมก่อนไอ้ ถ่ายใกล้ๆแล้วเปิ้นได้เนาะเปิ้นมาตื่นเนาะ บ๊ายบาย โอ้โห เป็นบรรยากาศนะครับคุณผู้ชมครับที่ที่ใครเข้ามาแล้วก็ไม่ได้เจอ โอ้โห อ่า นะครับโอ้ โอ้โห โอ้นะคุณผู้ชม ตะกี้สะพานตะกี้ไม่หนอมาใจ โอเคโอเค สวัสดีครับนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับสู่รายการคิงมาหาฮาครับรอบนี้ผมได้มาแอลแถวสายแม่แตงแถวบอกว่าแถวปานช้างหรือว่าแก่งกืดนะฮะ ก็คือแถวเนี้ยมันเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ผมยังจำชื่อยังไม่ค่อยได้เลยแต่อยากจะไปแอลมากผมได้นัดพี่สาวผมไว้คนหนึ่งแต่ตอนที่ผมซ่อหาปี้มันมาเจอปี้มันนัดอยู่ที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งผมพยายามขี่เข้ามาหา ช่วงนี้นะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายเลยค่อยๆไปแต่เนี่ยเจอสภาพอากาศฝนครับ แต่มันก็ไม่ได้หยุดทำให้ผมได้ค้นหาสิ่งนั้นเดี๋ยวเราตามหาด้วยกันว่าผมจะพาปี้คนหนึ่งแล้วพาเราเข้าไปในบริเวณสิ่งต่างๆอ่ะ ตามมาครับ สวัสดีครับ <laughs> พี่สวัสดีครับผมโอ้โหพี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ พี่กี้นะพี่เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเค จะได้ผมขอรบกวนพาเที่ยวในวันนี้ด้วยนะพี่
ได้ค่ะได้ค่ะได้เลยเดี๋ยวเราไปลุยกันเที่ยวฤดูฝนค่ะที่เมืองกืดค่ะ
ฝากฝาก ฝากกันพี่อันนี้เพราะว่าเมืองกืดมาก่อนครับ
เมืองกืดค่ะบริเวณนี้เป็นห้องแกงกืดค่ะ
อ๋อ แกงกืดที่มันมีน้ำครับพี่
ยาวไปตรงนี้ไปก็จะเป็นร้านกินข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวรถลำเนี่ยค่ะ
อ๋อ นะฮะ
ก็คนก่อนนิยมจะมาแวะที่นี่กันโดยเฉพาะต้องมากินกาแฟร้านน้าแมวเนี่ยก่อนนะคะ
อ๋อนี่คือเป็นที่เช็คอินเลยก็แล้วกัน
ค่ะ
เดี๋ยวผมขอดับเครื่องก่อนดีกว่าพี่โอเคนะอ่าคุณผู้ชมครับผมก็ได้เจอปี้มาละเดี๋ยวสกรรมเข้าไปดูว่าร้านนี้บรรยากาศเป็นอย่างไรนะทำไมคนถึงเช็คอินกันป่ะดับเครื่องรถก่อนครับป่ะ ครับผม
นี่เอาไปค่ะตรงนี้ไหม
อ๋อได้ครับได้ครับพี่
เอาวันนั้นต้องพึ่งอะไรอยากไปทำอะไรอย่าง อู้ค่ะแต่ว่าเขาอู้อู้แล้ว สี่โมง
ได้ครับพี่ นะครับ คือคุณผู้ชมครับเวลาถ้าใครไปใครมาหรือว่าจะขึ้นไปตังดอยกุ๊บกับนะครับมันเดี๋ยวค่อนข้างที่จะแวะกาแฟร้านนี้จริงๆนะต้องถามพี่เป็นเจ้าของร้านพี่ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ไปได้พี่ช่วงนี้เริ่มที่จะท่องเที่ยวกันแล้ว
เริ่มมาแล้วค่ะ เริ่มคึกคักแล้วค่ะ
แล้วร้านนี้ชื่อร้านว่า
กาแฟคุณนายค่ะ
โอ้โหพี่เป็นคนนายจริงๆนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วก็มีร้านร้านนี้มีเสน่ห์อย่างไรบ้างครับพี่ฮะร้านนี้
มีเสน่ห์ที่ร้านเหรอกาแฟอร่อยค่ะ แล้วก็แม่ค้าใจดีคุยเก่ง ส่วนมากลูกค้าจะมา
โอ้โหจริงเลย อ๋อ ใช่ อ่าเนี่ยอย่างนี้ผมครับได้สัมภาษณ์มาก่อนนั่งนั่งคุยกับเอ่อขึ้นมาปุ๊บแม่ค้ายิ้มก่อนแล้วนะคุณผู้ชมครับส่วนมากครับเมนูของพี่นี่คือเมนูไหนที่ว่าจริงๆครับพี่ลูกค้าสั่งบ่อยมากเลยทีเดียว
อ่า อเมริกาโน่มะพร้าวค่ะ original เลยค่ะ แล้วก็อเมริกาโน่ส้ม กาแฟนี่เราทำจากกาแฟกาแฟของแม่แตงเนี่ยค่ะ
อืม
กาแฟ
อ๋อ
ที่ มา ม่อนม่อนเงาะม่อนเงาะ
โอ้โห
แล้วก็อะไรนะ ไก่น้อยอ่ะ เออ
โอ้โหอุ้งไงว่าได้วัตถุดิบมาประมาณนี้พี่เนาะอ๋อ
เออเมืองไก่ ใช่ค่ะวัตถุดิบในหมู่บ้านค่ะ
อ๋อครับมาช่วยส่งเสริมกันด้วยนะพี่เนาะ
ค่ะ
โอ้โหแต่คุณผู้ชมครับอู้หนึ่งว่าถ้าใครมาแล้วครับร้านนี้ค่อนข้างที่จะกิ๊บเก๋เลยทีเดียวนะอย่างน้อยมาแล้วต้องชิมเมนูเด็ดของเปิ้ลครับ จัดไปเลยครับผมวัยรุ่นครับ
คนที่นี่อยู่เขาเรียกว่า slow life ค่ะ ก็คือว่า อยากทำก็ทำอยากพักก็พักค่ะ
โอ้โหขอนะ
พอดีวันนี้มีธุระ
ได้เลยครับได้เลยครับ
น้ำมันเหมือนเยอะค่ะพี่นะ
เยอะเนาะแค่มันอันนี้น้อยนั่นน่ะ
โอ้โหพี่เขาดูธรรมดาไปแล้วแต่ผมเข้ามานี่คือว้าวหมดเลยอะพี่
อ๋อเหรอ
จ้างวิวจ้างงามขนาดเนาะ โอ้โห
นี่ขนมยังแค่มาโชว์โชว์ขนมนี้
สุดยอด
กล้วยทอดโอ้ยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวกล้วยทอดในหมู่บ้าน สนับสนุนคนในหมู่บ้านค่ะนี่วัตถุดิบในหมู่บ้านเลยคนในหมู่บ้านมาปะขายเลยค่ะ
อ๋อครับ อ๋อ
อันนี้กล้วยทอดอร่อยมากกล้วยฉาบกล้วยฉาบกล้วยแบบกล้วยสุกแล้วเอาไปทอดโดยที่ไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยค่ะ
อ๋อพูดแค่ว่าถ้าถ้าเจ้าบ้านมันมีของพี่ก็มาวางขายที่นี่ได้เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สนับสนุนกันไป
ค่ะ
อ๋อ
ร้านแบบ
โอ้โหมันท่วมไปถึงขนาดนั้นเลยอะ
เตรียมแต่ตะกอนเนี่ยจะได้ทำแต่ เตรียมได้เตรียมของการเตรียมให้ เอาไอ้ที ไอ้ทีรู้ว่ามันถ่ายแล้วเพื่อนนั่นแหละที่ที่ตันเสียเฮ้ยรักเลยที่ลงดู
พี่กีครับส่วนมากที่ลูกค้าที่เข้ามาแวะร้านนี่เพิ่งก็จะเป็นทางผ่านจริงๆบอกว่าจะเป็นไกด์บอว่าจะนักท่องเที่ยวก็แวะซื้อของกันที่นี่
ใช่ค่ะ แวะซื้อของแวะกินกาแฟแวะซื้อน้ำดื่มค่ะบางทีก็แวะถามนั่นถามนี่ส่วนใหญ่จะไปแวะถามนี่เยอะค่ะเพราะตรงเนี้ยเป็นเส้นทางผ่านขึ้นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญหลายๆแห่งเลยล่องแก่งก็ไปตั้งเพียขึ้นห้วยกุบกับก็ไปตั้งเพียค่ะไป
แวะถาม
ทุ่งยั่วปลาข้าวหลามตั้งเพหมดเลยค่ะ
โอ้พระเจ้าถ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 นนลุกำนี่คือไปเนกันมาได้เลยเนาะ
ไปมันได้ละค่ะเพราะฉะนั้นอบตเลยต้องมีรถไถอยู่ตรงนี้ค่ะ
<laughs> ต้องมีรถไถเลย อันนี้ชื่อร้านนะพี่เนาะไม่ก่อนอันไหนชื่อร้านนะพี่เออนี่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 
อ่าชื่อร้านนี่ค่ะครูกาแฟคุณนายค่ะ
ชื่อร้าน โอ้โห
สโลแกนก็บอกว่าเวลาอกหักทำไมถึงพาไปกินเหล้าทำไมไม่กินกาแฟ ตาจะได้สว่าง
ขาอ่อนพี่ เล่นมุกกันขนาดนี้เลยเหรอเออ เออผมเอามุกนี้ไปเล่นนะพี่เนอะ เขาหยิบยกไปเล่น
ถ้าเวลาเราเสียใจเราก็เอาความทุกข์มันเนี่ยจมลงหลังร้านเนี่ยค่ะลงลงน้ำแดง
มะพร้าวนี่แบบ original จริงๆค่ะ
อันดับต้องสอง ลงสอง จริงๆค่ะไอ้แบงค์ลงตัวอ่ะ
แต่ถ้านัดกันดีๆนี่รอบหน้าผมมาเต็มตอนปีนี้สมันเลยนะพี่เนาะเออเราได้นัดกันดีๆนะ
อืม
ต้องถึงได้บอก
นี่เป็น original ของที่นี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วพี่ไม่อยาก
นี่ค่ะกาแฟสุขภาพ
โอเคขอบคุณครับผม
กาแฟแล้วก็น้ำมะพร้าว
แต่มันเบอร์เบอร์นะ
มันเป็นภาพ
ว่าถ้าลูกค้าขึ้นดอย
ตอนเจ้ากินกาแฟตอนเย็นเราอยากติ้วอย่างมากินก็ติ้วมาได้ค่ะ ฝนมันเสมอเป็นใจก็เฮา
อ่าบะบะบะ
อันนี้ก็เป็นอาหารท้องถิ่นนะพี่เนาะที่เป็นที่เป็นซื้อขายกันใช่ไหมพี่
แม่อันนี้เมนูเมนูกล้วยทอดเจ้าอร่อยของเก่งกืดค่ะ
กล้วยทอด อืม
กล้วยทอด แม่แม่บัว
เมื่อขายไหนพี่
เนี่ยข้างๆร้านเนี่ยค่ะถัดไปเนี่ยค่ะ
เมื่อขายแล้ว อืม
ทอดอยู่ก่อนแม่ทอดอยู่เหรอ
อ๋อ แม่ไปส่งกล้วยครับ
อ๋อแม่ไปส่งกล้วยแล้วค่ะ
อืม จากตะกี้นะครับผมได้ชิมกล้วยทอด ของคนที่นี่ดูโอ้พระเจ้ามันมันล้ำจริงๆนะถ้าใครมาผมว่าน่าจะเออเขาเรียกว่าเป็น original เนาะลองมาแวะชิมดูตอนนี้เป็นกำลังทอดขึ้นมาอยู่ร้านไหนอะพี่
ร้านนี้ค่ะ
ร้านร้านนี้เลยเหรอ
ร้านแม่บัวชื่อร้านแม่บัว
ร้านแม่บัว
กำลังทอดเลยค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ โอ้กล้วยทอดล้ำขนาดครับผม
กำแตกะเจ้า
ใช่ฮะใช่ครับ
ขอบคุณเจ้าเจ้าไม่ค่ะ
พี่อีนี่ขายอยู่เลยครับป้า
ไหนเจ้า
ขายขายถุงอยู่ไหนครับนี่
ถุงละยี่สิบบาทเจ้า
อ๋อถุงถุงละซาวครับเนาะ
เจ้า
โอ้โห
จิ้มก่อนเลยค่ะ
โอ้ตะกี้ผมจิ้มมาแล้วผมจิ้มนี่สดๆได้ก่อนครับ
ได้ค่ะเอาเลยค่ะนี่จ้ะ
อ๋อ นะนี่ก็ครับ
พี่มากินนะคะ
ชิมเหมือนคนร้านนี่เลย
เจ้า
คือว่าไข่คือมาครับ แต่สังเกตต้องแดง โอ้จะฟังเสียงครับ ฟังเสียงผม อืมนั่งนั่งโดน ป้ามีสูตรอย่างครับขอเข้าไปพอตรงนั้นได้ก่อนครับโอ้กำลังทอดอยู่พอดีเลย
อ๋อ
อ่ะ แล้วกดนั่นนะครับ
เจ้า
อืม
เป็นยูทูบเบอร์ค่ะ
อ๋อ
เจ้า
วันหนึ่งนี่หมดกับหมดเลยนะป้าเนาะ
เจ้าหมดเลยค่ะ
อืม ประมาณนะครับอืม
เจ้าเจ้าอืม
ทอดตั้งแต่กี่โมงอะครับป้า
ทอดแปดโมงจ้ะแปดโมงก็เริ่มทอดแล้วค่ะ
โอ้ นะครับ
เจ้า เพราะว่าลูกค้าที่เปิ้นมาเที่ยวอ่ะเปิ้นจะสั่งก็จะสั่งไปให้ลูกค้าที่มาเที่ยวค่ะเนี่ย
อ๋อครับ
ที่ปางปางช้างนะเจ้า
คืออุ้งไงว่าคือสินค้าเนี่ยคือชาวบ้านเฮาอะครับเวลาเรามาอีลูกทัวร์เปิ้นเอาลงมาเปิ้นก็สั่งกับข้าวบ้านเฮาไปให้แขกที่เปิ้นที่ปุ่น
เจ้าแม่นเจ้า
แขกที่ท่านก็ได้ได้กินอาหารที่แปลว่าเป็น
อ่า
อาหารท้องถิ่นของเราตัวเองอ่าส่งเสริมรายได้ของท้องถิ่นเราตัวเอง
เจ้า เจ้าเจ้า
โอ้โห
อันนี้เป็นมันเจ้า
นี่มันกะครับ
เจ้านี่มันตะกี้เป็นกล้วยเจ้า
แล้วก็ป้ากี้ครับผมสีสีนะครับ ตอนนี้นี่เป็นมันอันอันอันนี้เลย
อ๋อหยิบเลยเอาเลยค่ะ อันนี้จะเป็นมันสีเหลืองเจ้าอันนี้สีเหลืองอันนี้จะเป็นมันสีม่วง
มันสีเหลืองครับ อ๋อ
เจ้าเป็นมันม่วงมันเหลืองเนี่ยค่ะ
มีหลายรูปแบบ
เจ้า
อืม คือว่ากล้วยมดนี่ก็คือ มดนี่มดเลยอันลูกค้าเข้ามาครับ
อ๋อนี่ลูกชาย
เอาลูกชายไอ้มาเลยครับผม <laughs> ลูกค้า
อ่าฮะ
คือตั้งหาที่เคยได้อยู่ด้วยกัน ความสุขวันนั้นยังจำยังฝังใจ คือตั้งหาบ่ว่าจะอยู่ที่ไหน จะเป็นอย่างใดก็ใจนั้นยังห่วงหา